สวัสดีครับผม พ้อกันนี่แหละครับกับบ่าวเมืองศรีครับนี่เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งพ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่ ได้ยินแต่เสียงมาแต่ไกลเลยครับพี่น้อง ไถนาว่านข้าวครับมื้อนี้โอ้ยฮอยรถเกี่ยวครับ สูงใหญ่แฮงครับมื้อนี้ฮอยรถเกี่ยวเพิ่นนี่ เอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่ใบไถนาว่านข้าวครับมื้อนี้ ก่อนสิไถเพิ่นก็ได้ล้มลาดผ้าเลยครับบาดนี้อู้ย เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกครับพอดีเลยครับกับขี้ดินอ่อนๆนี่ เอ้ยล้มหน้าเดียวกันไปเลยครับบ่ต้อง บ่ต้องติดคาดยากครับคะแนวนี่ ไถเทื่อเดียวก็แล้วเลยครับนี่ เพราะว่า ก่อนสิไถก็ต้องหว่านข้าวไปแล้วครับนี่ บาดนี้ก็ไถกบเทื่อเดียวก็แล้วเลยครับนี่ บ่ต้องติดคาดครับรถฟอร์ดคันนี้ ก่อนขี่ไถนี่นวลอำหับเลยครับพี่น้อง เพราะว่า พ่อใหญ่ใบเราก็ได้ตั้งผานขี้เมาตั้งผานใหม่เบิดครับนี่ เออได้ยินแต่เสียงครับอันนี้ พ่อใหญ่ใบก็ได้ร้องเพลงเลยล่ะครับคันแนวนี้คันไถแนวนี้ โอ้ยลืมไปเนาะว่าเราร้องบ่ได้ครับเราเป็นใบ้ โทษทีหลายๆ ได้ยินแต่เสียงครับหวานจ้วยๆเอ้าเหยียบลงไปพ่อใหญ่ใบคันเร่งนั่น เหยียบมีเท่าใดเหยียบให้เบิด จวดเลยมื้อนี้บ่ต้องย้านมื้อนี้ขี้ดินอ่อนๆนี่ เอ้ยพุ่น ถ้าหม้องใด หญ้าหลายๆเราก็สิถอยกลับไปเอาใหม่ครับนี่ นี่คือสูตรของพ่อใหญ่ใบครับนี่ เราสิบ่ปล่อยให้มันห้ามนะครับ คือว่าหม้องใดที่มันไถบ่เข้าบ่หยังเราก็สิถอยหลังไปเอาใหม่เลยครับ เริ่มหน้าใหม่มาเลย เราเฮ็ดแน่นอนครับฉลาดครับเพิ่นนี่ ถ้าผู้ใดได้จ้างทีมงานพ่อใหญ่นายคือว่าพ่อใหญ่ใบนี่ บ่ผิดหวังครับมื้อนี้ เอ้ยพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ อือ เอ้ย แต่ว่าเสียที่แต่ว่าฮอยรถเกี่ยวมัน เป็นคู่ใหญ่ครับนี่ไถก็สิค่อนข้าง ระวังแหน่จักหน่อยครับนี่เพราะว่า ฮอยรถเกี่ยวมันสูงครับนี่ แต่ว่าสำหรับฟอร์ดก็น่าสิบ่มีปัญหาครับ เห็นแต่ควันครับ ซื่ออาลาดว่ามันไม้บรรทัดเลยครับพี่น้องเอ้ย ก่อนขี่ไถก็หาบกันปึ๊บ ว่าแม่นหน้ากองครับ ก้อนขี้ไถของพ่อใหญ่ใบมื้อนี้ นี่ล่ะผลงานของพ่อใหญ่ใบครับที่เพิ่นไว้วางใจครับนี่ มื้อนี้ก็ได้มาไถนา คุณแม่แต๋วครับนี่ อยู่ บ้านกะเอินครับนี่ ไถวานเข่าครับนี่ พูนทีมงานวานเข่าเพิ่นก็พูน อยู่ไกลๆพุ่นครับเนี่ยเห็นบ่ล่ะครับพี่น้อง เพิ่นได้วานไปก่อนแล้วก็สิแม่นพ่อใหญ่ใบเพิ่นก็สินำน้ำก้นล่ะครับบาดนี้ ไถน้ำก้นเลยครับพี่น้อง เอ้ย ก่อนขี่ไถก็หาบว่าแม่นหน้ากองครับบาดนี้เอ้า เหยียบลงไปพ่อใหญ่ใบเอ้ยคันเร่งนั่นเอามาไว้ให้เหยียบ มีเท่าใดเหยียบให้เบิด จวดเลยเฮามื้อนี้ มื้อคืนนี้มื้อวานนี้ครับ พายุเข้าโอ้ยฝนตกบักยางแห้งแล้วครับสายนี่ เอาจนบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาเลยครับ น้ำก็ท่วมไร่นาสาโท ของพี่น้องกันไปเบิดเลยครับแถวนี้ ขนาดผมอยู่เถียงนายังสิบ่มีหม่องอยู่เลยครับเมื่อคืนนี้ มื้อวานนี้ เว้าผิด แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ตกอยู่ตกพอลิ่นๆครับแต่ว่าช่วงเที่ยงๆมานี่นะฝนตกแห้งครับ อุ้ย ห้อยรถเกี่ยวยังคือ สูงใหญ่ครับแต่ครับ แต่ว่าก็บ่ใช่ปัญหาครับสำหรับรถฟอร์ดครับมื้อนี้ เห็นกันชัดๆไปเลยครับ สำหรับก้อนขี้ไถของรถฟอร์ดนะครับนี่ผานหกครับนี่ ลงผานหกให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเลยครับนี่ ว่าความละเอียดความงามความ ก้อนขี้ไถล่ม ขนาดใดครับนี่ เดี๋ยว โอ้ระวังลม ถ้าฝนตกมาบาดนี้ก้อนขี้ไถก็สิเจียบลงไปเลยครับนี่ บ่ต้องว่างคาดยากครับนี่ เอ้ยหุ่นความสลาดของพ่อใหญ่ใบครับ มองใดมันบ่ดีบ่งามก็ถอยหลังมาเอาใหม่ครับ บ่ให้เจ้าของนาเพิ่นเสียใจเลยครับ สำหรับพ่อใหญ่ใบครับนี่มองใดบ่ดีบ่งามบอกเลยครับพ่อใหญ่ใบจัดให้ครับ เราจัดส่งให้ใหม่เบิดเลยครับ ขนาดเห็นตอไม้ยังบ่ถือกันเลยครับ ต้นไม้ต้นไหลแล้วเอาลงให้เบิดครับบ่ได้บอกยากครับสำหรับพ่อใหญ่ใบครับนี่ พ่อใหญ่ใบรถไถฟอร์ดครับ อืม เป็นอย่างน้อครับบัดนี้คือจอด ได้ยินแต่เสียงหัวเพิ่น นี่ละทีมงานพ่อใหญ่ใบหรือว่าพ่อใหญ่นาครับ บ่าวเมืองศรีนำครับนี่ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับ ผลงานออกมาก็ ต้องให้มันได้ดีครับ อย่าให้เจ้าของนาเพิ่นเว้าได้ครับ การไถนารับจ้าง เฮาไถนาเฮาก็บ่แม่นว่าสิเอาแต่ความลำเพอใจเฮาเนาะต้องต้องต้องตามใจเจ้าของนานำครับ ว่าเพิ่นสิเอาเข้าเลิกส่ำใดครับ พี่น้องเอ้ย บ่าวเมืองศรีร้อนซ่อนหลายครับบัดนี้ ก่อนขี่ไถล่มเป็นแนวเดียวกันไปเลยครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งกันยาวๆไปเลยครับ สำหรับรถไถนาฟอร์ดครับมื้อนี้ฝีมือพ่อใหญ่ใบครับนี่เหยียบลงไปคันเร่งนั่นยาวไว้ มีเท่าใดเหยียบให้เบิด น้ำมันก็เติมให้เต็มถังครับมื้อนี้บ่ต้องย่านเบิดครับนี่ ซ้ำซีมครับซ้ำนี่ไถนาซ้ำนี่ สำหรับรถไถนาฟอร์ดนี่ จวดไปเลย ลมลาดพาดไปเลยครับพี่น้องเอ้ยซื้ออาลาดครับ ผุนนกเพิ่นก็ดีใจครับได้มากินอาหารนำก้อนขี้ไถครับนี่ จักนกเอี้ยงจักกาจักหยังครับ เอ้ยผลงานพ่อใหญ่ใบได้ยินแต่เสียงครับ เห็นแต่หลังคาพ่อเจดีย์นะครับพี่น้องเอ้ย สำหรับฝีมือพ่อใหญ่ใบครับนี่ เราซ่อมกับเป็นน้ำครับ แล้วก็ขับก็เก่งครับ แล้วก็หูเบิดน้ำครับว่ารถ หม่องใดมันพังมันเพแล้วก็เฮ็ดเองเบิด มื้อใดบ่มีงานจอดอยู่บ้านก็ซ่อมไปเรื่อยๆครับ ได้ตกแต่งกันไปนำครับ คือคลิปที่แล้วแล้วก็ได้เปลี่ยนแกน ผานขี้เมาไปแล้วครับ เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งอีกตั้ง แล้วตั้งผานขี้เมาเดี๋ยวสิเฮ็ดเดี๋ยวสิ ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งนำครับ บาดนี้หลังจากตั้งขี้เมาแล้วอู้ไถดีกว่าเก่าครับพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ใบว่าปล่อยมือเลยครับบาดนี้ไถนาบาดนี้ บ่ต้องมาคุ้มพวงมาลัยครับนี่ แต่ว่ามันก็สิเป๋แหน่จักหน่อยอยู่แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะครับเนาะ แนวผู้หนึ่งจองไว้ผู้หนึ่งบืนไปมันก็ต้องเป๋แน่ล่ะครับ ขนาดคนตั้งใจย่างอยู่ก็ยังล้มเนาะครับเนาะ ไปคิดเอาง่ายๆซะไป ขนาดคนตั้งใจย่างอยู่ก็ยังล้มครับ ก็ยังเป๋หน้าเป๋หลังคือกันครับ โอ้ยห้อยรถเกี่ยวโอ้ยถ้ามันดินแข็งนี่คักกว่านี้ครับนี่ โดดโยงลงไปได้ละครับถ้ามันดินแข็ง เอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาเหลืออีกข้องหนึ่งครับนี่ข้องสุดท้ายครับบัดนี้ เอ้ย พ่อใหญ่ใบจัดให้แล้วครับ ที่ดินก็พอดีพอเหมาะเลยครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ เอาจนหลังคา พวกชาวบงชาวบ้านเปิดไปหลายหลังครับเสียหายไปหลายหม่องหลายบอนครับ นี่อยู่ข้างๆผมนี่ก็มีครับเพิ่นเฮ็ดคอกงัวไปใหม่ๆเลยบัดพอมาเบิ่งยามมื้อเช้าโอ้ยหมูบตูบผูบเลยติดดินครับ ล่มมาเทื่อเดียวครับหอบกันไปเลยครับ ล่มหลังคาเปิดกระเจิงไปเลยครับ โอ้บรรยากาศก็ดีครับได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาครับอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ อยู่นำทงไฮ่ทงนาก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง มันก็แล้วแต่คนดอกแหล้ววะบางคนก็ว่าบ่มักดอกมันฮ้อนแดด แต่ว่าผู้เพิ่นมักไร่มักนาก็มีครับ ผู้เพิ่นบ่มักก็บ่เป็นหยังครับบ่ว่ากัน ของของสิมันมักไผมักมันครับผมก็บ่ได้ว่าไผ แล้วแล้วแต่คนมักครับ บางคนเพิ่นก็ว่าอู้อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนามีความสุขครับ บรรยากาศก็ดีครับ ลมก็เย็นสบายครับนี่ มาหาเลาะกินข้าวปลาโอ้ยตึกตึกแหใส่หม้อง หากบหาเขียดกินอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีความสุขครับอีสานบ้านเฮา ไปเลยพ่อใหญ่ใบเอ้ยจวดอย่างเดียวครับ เหยียบไปโลดคันเร่งนั่น เอามาให้เหยียบ บ่ต้องย่าน พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงนะครับพ่อเบิ่งข้างหลังเพิ่นกับควัน เสียงกะลั่นทงครับ สำหรับฟอร์ดแต่ว่าอยู่ข้างๆนี่ก็สิมีหลายค่ายครับ บ่ว่าสิเป็นค่ายคูโบต้าสิเป็นค่ายของจอห์นเดียครับ แต่ว่าในเขตนี้ก็สิมีฟอร์ดอยู่คันเดียวล่ะครับ หากินอยู่แถวนี้ อยู่บ้านกะเอินครับนี่ อู้นทีมงานเพิ่นคุณแม่แต๋วเพิ่นก็ได้ว่านเข้าไปก่อนล่ะครับ เอาใกล้สิแล้วล่ะครับ แต่ว่าไถมวนไถง่ายครับมื้อนี้ สำหรับฟอร์ดของพ่อใหญ่ใบครับอยู่นี่ ไถง่ายหม่องใดที่ขี้ดินมันอ่อนครับ เฮาก็บ่ต้องกังวลว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าครับ วางลงอยู่ท่าใดก็เข้าครับ ตีแต่ว่าได้โยคอนโทรลไว้พุ่นละครับ มันเข้าหลายครับ ต้องได้โยโย่ผานไว้พุ่นละครับ ถ้าบ่โยไว้บ่ได้ครับมันเข้าเลิกโพด เจ้าของนาเพิ่นว่าบ่ต้องเอาเข้าเลิกแฮงเด้อเพิ่นว่า เอาพอดีพอดีพองามครับ ก็เลยพ่อใหญ่ใบก็เลยจัดให้แบบงามๆไปเลยครับให้พี่ให้น้องเบิ่งยาวๆกันไปเลยครับนี่ โอ้ยเบิ่งแน่พุ่น เดี๋ยวเหลืออีกข้องสุดท้ายครับนี่ เราก็สิได้จัดยาวมาเลยเด้อครับนี่ มาเลยพ่อใหญ่ใบมาเลย มีเท่าไรเหยียบให้เบิดคันเร่งนั่นบ่ต้องเอาไว้ ได้กาแฟป๋องเดียวครับนี่ เสียงรถหาวตั้งแต่เช้าเลยมื้อนี้ ผมมาบ่ทันครับมื้อเช้านี่ มาฮอดพ่อใหญ่ใบป่านคันแท่หน้าเลย ดันคันแท่หน้าเพิ่นเอาอยู่ปาดปาดปาดอยู่ ได้ยินแต่เสียงครับ ได้กาแฟป๋องเดียวครับนี่ พุ่นกองเสียเพิ่นก็มาแล้วครับพุ่น อุ้ยพุ่น เอ้ยพุ่นกองเสียเพิ่นครับเฒ่าแก่เพิ่นนะครับนั่น อุ้ยพ่อใหญ่หน้าเต้นโด่งๆมาเลยครับพุ่นบัว <laughs> พุ่นพุ่นอุ้ยกองเสียเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย จัดเลยครับจัดเลย เอาของเดี๋ยวซื้ออาลาดไปเลยครับพี่น้องเอ้ย จัดไปอย่าให้เสียครับซ้ำเสียมครับซ้ำนี่ไถหน้าซ้ำนี่ ฝีมือของพญาใบครับนี่ แล้วว่าซ้ำเสียมครับซ้ำนี่ใหญ่กว่านี้ก็เฮ็ดมาแล้วครับน้อยกว่านี้ก็เฮ็ดมาแล้วครับ สำหรับพญาใบนะบอกบอกว่า สบายมาก แต่ว่าเราเว้าบ่ได้ดอกครับผมเว้าเอง เว้าหยังเราก็บ่เครียดดอกครับพ่อใหญ่นี่เพราะว่าเราเว้าบ่ได้ครับ พ่อใหญ่นายว่าดีแห้งครับได้ลูกน้องแบบนี้ ดีหลายเพิ่นบ่ปากบ่เถียงครับแต่ว่าอย่าให้ฮ้าย ว้าย สุดยอดเลยนะครับ ข้องสุดท้ายนี่ซื้ออาดลาเลยครับพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นไม้บรรทัดพุ่นละ โอ้ น่ะพบหม่องใดเพิ่นบ่คักใจเพิ่นก็ถอยมาเอาใหม่ครับ <laughs> โอ้ โอ้ยพูดเป็นเป็นแกล้งกันนะครับนี่ โอ้ย โอ้
บ่ได้อย่ามากวนเวลาห้องหน้ามันสิบ่ต้อง
ย เออ
ว้าย
อย่าหยอกอย่าหยอกเดี๋ยว
โอ้ยหยอกว่า
เดี๋ยวสิบ่ตรงเพิ่นว่า
เออ
คันมี
มันบีบแต่ใส่กันมันบ่มีแต่มันกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยนะ
เออ โอ้ย
อุ้ย
อิหยังล่ะ
เราสิเอา เราเราเราสิกบห้องกลางนี่ไปที่นี่
อ๋อ
เราสิเก็บห้องกลางนี่
โอ
เราสิเฮ็ดบางๆเอา
้ ให้มันงามไปเลยมันเนียนใส่กันเลยว่าเถอะ
แม่นให้มันงามเลย
โอ้เคเลยครับโอเคเลยนี่ล่ะสำหรับพ่อใหญ่ใบครับความฉลาดของเพิ่นก็โอ้ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ ผมนี่เฮ็ดบ่เป็นเด้อกับพ่อใหญ่เนี่ยอันกับพ่อใหญ่นายนี่มีแต่เว้าครับ มี
มีแต่พญามีแต่พญาครับ
เออ มีแต่พญาครับมีแต่เว้า แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นครับ ความขี้คุยก็อยู่นี่ครับเว้าเก่งก็อยู่นี่ครับ แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นนำคือแบบพ่อใหญ่ใบเด้อล่ะเพราะอันพ่อใหญ่ใบนี่เราเว้าบ่เป็นแต่ว่าเราเฮ็ดเป็นเบิดคุอย่างครับบัด
เรามีพรสวรรค์เรามีพรสวรรค์
เรามีพรสวรรค์ครับว่าซั่น
คนตาบอดก็มีพรสวรรค์ไปใส่มองได้เด้
ครับ
อย่ามถึงหาใส่มองใส่รอบนี่เก่งมีเลยครับแบบนี้ แต่พอนี่พรสวรรค์ทางการ
โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ เอ้ย เอ้ยสุดยอดเลยครับ เอ้ย เออแม่นแม่นความพญานายว่าดีเนาะ เราก็เฮ็ดบ่ต้องเข้าแฮงครับ แบบยุกๆคอนโทรลไว้แหน่จักหน่อยนะครับ สิลบข้องกลางว่าเถาะ ให้มันหาบใส่กันไปเลย อื้อความคิดเรามันคือดีคักแท้ครับ
ข้าลังเจ้าข้าลังเจ้าเขาก็สิเอาไทยแบบ ยองมากเสียบางๆบางๆถมมาบางๆ
อืม
แบบว่าลักเขามันจังสิบ่ไปอีกครั้งหลายครั้งนึงแต่ว่าก็ แต่ว่าพอดีเนาะ
อืม พอดีพอดีงามครับส่ำนี้ การปรับผานปรับหยังก็ถือว่าโอเคนะครับ
คันมันเป็นของกลางมีเขาแน่บ่เขาแน่ก็ไว้ใส่หม้อกินปลาขาว
โอ้ยพอได้ให้น้ำหุอันน้ำน้ำมันก็สิหุงอยู่นี่เนาะ
แม่น
โอเคเลย
เวลาเขาไปใส่หม้อเขาบ่ต้องไปแหวกใส่หน้าผู้อื่น <laughs> ใส่หน้าเจ้าของรถนี่
นี่แหละครับหน้าตาของหม่องพ่อใหญ่ใบเพิ่นไถแล้วก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ อุ้ยไถแล้วไปแล้วครับร่องหนึ่งครับนี่
เก็บหัวสุดแล้ว
เดี๋ยวกำลังเก็บหัวมุมอยู่ครับทั้งพุ่น
ดนตรีประกอบ
โอ้ดนตรีประกอบบ่ว่าดนตรีกับดนตรีคิดเองตีเองครับนี่ เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่จากช่องบ่าวเมืองศรีเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม